ເຮົາໄປຖ່າຍຄັບນີ້ເນາະຂໍອະນຸຍາດຊິລົງສາທາລະນະໄປນ້ອງຊົນເນາະເອົາຖອດມານີ້ແຕ່ວ່າມາກັບນ້ອງໃສ້ແວວແດ່ແຕ່ວ່ົ້ນຍນຍຂົ ายดีสบายดีสบายดีมากับน้องไซไปเอาห้อหลังจากไซวาดไดเอาเขาก็มีเย็บซีห้องหลังไซไปเนาะขอเขอขมาว่าอยากเบิ่งข้างในธาตุเด็กครับเบิ่งรายละเอียดเขาก็บบุคเป็นไรหรอกเฉ่าะธาตุศิษยพาทุกคนไปเบิ่งแต่เข้าสีบอกเรียบบัวกันเนบีวบักันหมาว่าบอกพ่อขาวไปโดยกระสีห้พี่น้องเบิ่งหันไปเบิ่งข้างในเด็ก็เบิ่ง บ่มีหยังแน่ๆเนาะเพราะว่า FC ของน้องสายแววพอเข้ามาไว้อยากเบิ่งข้างในแต่ว่าน้องสายแววเป็นผู้หญิงเขาบ่ได้เนาะเพิ่นหาให้เขาแต่ว่าเฮาเบิ่งในชองเฮาแม่นว่าเบิ่งในองเฮาไล่เดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนไปเบิ่งพาพี่น้องมาเบิ่งบ่อนี่ก็ว่าเนาะนี่คือทางหน้าเนาะนี่ก็คือคินสิราณีเนาะซึ่งว่าเพิ่นมาเฮ็ดไว้นี่มีเขียน บอกรายละเอียดเกี่ยวกับสิแนประมาณว่าเกี่ยวกับเฮ็ดท่าอีหยังนี่เนาะแต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเขียนังในหันนี้ซึ่งว่าสิบ่มีไผอ่านไลนนี่คือตัวหนังสือเพิ่นเขียนไว้ตั้งแต่เข้าสิแมนสมัยพร้อมกับเฮ็ดท่าเนาะแม่นแต่ว่าเฮาสิอ่านบ่ออกดอกมีไผอ่านไลเฮาก็ตอมเนาะพี่แม่นเป็นตอมเฮาก็อ่านบ่ไหลเนาะนเบิ่งเบิ่งดีๆมันสิเห็นสลักไว้าแม่นสลักไว้ลายหุมแต่ว่า ยินนี่มันก็เก่าแก่แล้วเนาะอันนี้ก็มีบ่เข้าสระตัวนี่เนาะมีเบิดลูกมีเต็มแต่ว่ามันเก่าแฮะมันก็ขีนกระผัวออกยังออกดอกแต่ว่าในนี่ตามยินว่านี่คือว่าบ่มีไผอ่านลเนาะซึ่งว่าปบ่ลมันบ่ฮู้ว่าสิบ่มีไผสิลว่าซั่นซะสิแน่แต่ว่าก็สิหาาเนาะแต่ว่าบ่เคยยินว่าผู้ใดาว่าเห็นว่าผู้ใดได้เนาะเนาะจักแม่น โตอมเพิ่นว่าโตคอมแต่ว่าน้องกับบหูดอกว่าอ่านจะใว่าอ่าน่เป็นคือกันน้องอย่างนีุุุพี่น้องเงต่ะนอกาะไแทกงนี้เห็นเขีนไล่กวใชหเห็นสัตเอาเขีนไล่แต่ว <Me. S 1> ่าอ่านบบออกแเนาะแต่ว่าทีนี่ตัวมันมันแต่งเ่็นว่าฝ่าพาก็มีแกดามเนว่า มันแตกเแค่นไหนแมนเขาเอาไิยนบดีกว่าสี่ผอมกันแหละก็ผ่าชามปางไปไปห้าสิบาไปเบื้องทางไหนเนาะวันมียังนไก่อนอื่นมดกะบสองผ้าไปเบื้องผ่าหน่วยทำยีอนทางนี้เนาะนี่ก็คือสี่หายเบาสี่เขาไปแต่ว่าน้องก็สียืนจ่อเบิ้งอยู่ทางหนาทาเบิ้งน้ำกันในวิดีโอเนาะพี่น้องเนาะเประจันไรเขาเห็นคือการเขาเขาเคยเขากันยแหละแต่ว่า แม่นเขาเขายุติว่าสิบประพูดว่าเป็นยังไงเพราะว่าเขาไปไทยแต่ถูกแต่เทียนซื้อไปขออนุญาตก่ไปขออนุญาตก่อนเขาไปไทยทำไม่ถึงเนาะขออนุญาตหร้อร้านมาไทยที่ร้องเบอร์ลาบุญมีบะให้มีแนวมีนั้งไปหาสิธาตะโกนเขาไปเบอร์ขออนุญาตไปเนาะโคตรเกือบเขาไปกันไลยเนาะไม่เนาะโคตรเจอเขาไป ว่าไซเบียวนี่สิเขาไปบุหรเนาะทุกคนไซเบียวขาหาอยู่นอเมื่งไทบูทุนไเบิ่งไซเบีวไซเียวาห้อยู่นอกเหนไหครับสิคอม้รับขอโทษเนาะเขามาเป็นควอนยุญเด้อข้างในสิเป็นประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะข้างในหูถานเนควอม้อาจารมาถ่ายทํานหูถ่า็สิเป็นประมาณนนี้เห็เป็นยินยินเก่าแก่ลนะพี่น้องเข้าเก๋ ทังในนี่ก็สิมีพระเนาะซึ่งเข้ากันมากกราบบายประจำอยู่หรอกเพราะว่าเข้ามาเวียนเทีย,าายนเยียนยังว่าส่บารเข้ามากราบบายประจำแต่ว่ทาทั้งในนี่กะสิเป็นประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะมีมีเป็นดินพื้นนี่เป็นดินแต่ว่าหินทางเถิงก็สิเป็นประมาณนี้ทางเถิงนี่สิเป็นหูอยู่แต่ว่ามีหินขื้นเลยประมาณนี้เนาะทุกคน,นเาานาะเวลาฝนตกฝนยังนี่ก็สิเปียกเวทในหนนี่นี่ คือของหอยนี ơi, ừ, ่ฝนตกประมาณนี้เนาะมีบักเวงกบแม่นผู้คนในเขตบ้านเฮาหรือว่าเขตใกล้เคียงเพิ่นก็สิมากราบายประจําเนาะมากับบ่าวโทษมื้อนี้แต่ว่ามากับน้องสายแววเด้แต่ว่าน้องสายแววั่นเข้ามานําบ่ได้เนาะเพราะว่าผู้หญิงเพิ่นบ่อนุญาตให้เข้าคือว่านี้เฮาเข้ามาทายเฮาก็ขออนุญาตเพิ่นแล้วเนาะเพราะว่า FC ของน้องสายแววหั่นอยากเห็นว่าท้างในนี่เป็นแนวไร แต่ว่าสองห้องน้องไทรไปเอาโบษามารถ่ายลงไหลเนาะเพราะว่าถ่ายไหลแต่ว่าน <c oughs> um ้องไทรไปเอาโบษามารถเขามาไหลเพราะว่าผู้ยิ่งพันธามเขาแต่ว่าเขาซองให้น้องเขาใส่เขามาไหลเขามาถ่ายให้หอยหนองเป็นปลาดำกินหนองคือหอยกระสีมีหอยประมาณหนึ่งซึ่งว่าตามผู้เฒ่าผู้แก่เพื่อนว่าเนาะเพราะว่าในในหนีจากสีนี้เป็นหินจดงสีนี้เพื่อนว่าผู้เฒ่าผู้แก่ตามยิ่งเพื่อนว่าเพื่อนว่าตะกี้มันเป็นปลาโกเนาะปลาโฮกในเขตนี้ แล้วสิมีเสือขันของอยู่เพ่นว่าตามตามยินเพ่นว่าเนาะแต่ว่าเหากคับวันนีใจว่าเมียนแถื่อนดบวัวแต่ว่าเพ่นว่าแนวนี้ตามผู้ถาวรผู้แก่เพ่นวาในในผู้ถานนี่เนาะบัดนี้คือหอยนี่มันหอยนี่สิเป็นหอยกลุ่มมีหอยลายหอยคือหอยนี่แต่ว่ายินแต่เพ่นว่าคือกันเทากันจักสิเมียนดิบวัวนะทุกคนเขาเหมือนคือหอยนี่สิมีเวิดมีหุ่มเลยหอยทางนั้นสิเป็นหลานจอม ถาดเนาะยาวหานี onents, ่คือถาดหน่วยหน่วยทําอิฐเนาะหน่วยเบื้องเบื้องายมือเอาขอมาเพราะว่าถาดมีอยู่สามหน่วยอ่ะพากาสีขคาออกไปนอกนอกไปไปทายพี่รองเบื้องอีกทั้งเบื้องนอกเนาะทั้งหลังคางเนาะนอกเนาะเบื้องคางของถาดนี่ว่าคลิปสมาณนี้แหละแต่ว่าคลิปเบื้องค่างในห้องนอกไซเบลทายโลกนาะแต่ว่าเอาผ้าทุกคนมาเบื้องนี้ ทางกลางในไายให้เบิ่งละบอย่างเบิ่งกลางย่างเนาะแหน่เปื่นไก่ย้อนหัเห็นหลอกหลอพี่น้องแล้วกันเบิ่งหลอกหลอกอะไรเป็นจริงขอบไปเบิ่งข้าที่านคือเบื้องในกลางน้อใส่ไหมค่ะเบิ่งในกลางน้่พี่น้องอ่าเบิ่งหลอกหลอนั่กันมือนิกาสีได้เห็นแบบว่าจ้าแจงแล้วเพราะว่าน้องกะทายรวมรวมเนาะท้าพิสกับมาทายแบบโบหุ่นจ้ากิ้งยังกะทายมือมั่วเทื่อที่ซอนกับมาทายทำความสะอาดพี่น้องบได้ว่ามาทายแบบว่าหลอกหลอกอย่างพี่จักเถื่ออ่ะกะเจให้พี่น้องมาเบิ่งเนาะ ยังกนหูไ so, ่หรอเยอะไปไล่ดอกว่านย่งแฉะจะมาตามห้อยเบิงตามห้อยิ่มห้อยยูวะนี่น้องห้อยยิ่มภูเขาเตว่าเป็นประสาทห้าแบบหูว่าสิเมะแฉะนี่บัวนแปสองพี่น้องในหันมี่อจาวจ้าวเหน้าจะเป็นถาดใบกลางมีห้อยห้อยตีนพี่น้องเงาคาสองนี่ถาเบิงพี่น้องเดี่ยาสีผ้าปเบ่งขงกันแต่ว่าสีเห็นไร้อนเพราะห้องกับทเกเห็นเลยสายวน่าเซเว่นกับว่าเคยเขาเนาะ ขึนไหลใช่ไหมเสียหรืขึ้นได้ประมาณนี้นาะคนเนาะทั้งล้างหนึ่งหรือบนมี้ของห่วยยังไหลนาะสายเดียวแมนใช่ไหมนี่คืออันเป็นเป็นย่างสายเดียวตามยิดวานห้อยมือห้อยมือเมนจ็อกเขาแล้วกันอันนี้เผื่อเด้เพื่อแห้งตะกี้ข้นแปะสอจะขึ้นเบอร์ติใช่ว่าคือเป็นห้วยแบบเป็นควยจิดกาเป็นยังนี่ตัวนี้ปลาทูอันทายให้เบอร์ตัวนี้ปลาเป็นยังนี่ตัวนี้ต่างได้ใช่เปล่าโมเมนต์ห้อยมือเลยตัวนี้เอ้าอันนี้ก็เพราะเคยเห็นคือกันแบบนี้ ซึ่งว่าครอบกัวโบหุเนาะทุกคนเนาะว่าเมียนแดงเนี่เดหอยมียนเมียนนี่คือตัวนี้นี่เพื่อนว่าหอยมือนี่เมียนี่ตามความเสือผู้เฒ่าผู้แก่เพื่อนได้หวานเพื่อนว่าเนาะเขากับมียนยิ่งเพื่อนว่าเราต่อต่อกันมากคือกันว่าเมียนเถอะได้บ่โบเสือกก่ยาลูกเมียนเมียนเมียนคือเขากับมาประจำเนาทุกคนแต่ว่าเขาก็คือบริพายเนาทุกคนเบิ่งอกล้องล้างถ่านี้จอมมีโบท่านแหละเาได้พี่น้อง ชีลาบัวท่านเห็นเป็นจอมแหลมๆนี่แมนเนี่ยนเป็นั้งนบัท่านแหลมเพราะว่าจอมันยังอยู่หัวไอถาดบานเทาอยู่พี่น้องแมนเม่อีนาพยินเนาะแมนเังไปมีโอกาสไปอยู่อู้าหัวไอ้ถาดหวไอ้หัวไอ้ถาดนั่ไอมถ่หัวอ้าัวไอาอ้าดหัวอ้ถานัวไอ้ถาดหว้ถาัวไอาดหัั้าัวัวไาตักอยู่ทาดวัอ้าัา บ่ทันแล้วพี่น้องก็คือ่าเคยเคยเห็นอยู่ว่าเคยแม่เคยเคยเคยแต่ว่าบ่รู้ว่าแม่นหยังแท้นะแต่ว่าเป็นคล้ายๆคือรักคือเซานี่เพิ่นเว้าว่าจอมพระธาตุ3ปางนี่แหละเพราะว่าเอามาบ่ทันก็คือไผเบิ่ง2ของน้องกสิเห็นเนาะว่าพ่อใหญ่ว่าให้ฟังว่ามีข้เจ้าแบบว่าลั่นของก่อนคั่นไผลั่นก่อนหาแม่นผู้นั้นเศร้าเฮ็ดหน้ามีหลายทางก็มีทังจำปาสักแน่ที่ว่าเห็ดพร้อมกัน ทางได้ันก็คือว่าโ <Okay, S 1> จเลยตัวการนาที่จริงเหันว่ท่านมีทางได้แล้วเพิ่นกลันตัวกันแ,แ,แม่ก็เลยว่าบ่ท่านเห็นจอนทีว่าแล้วก็คือบอนหนีผาถล่มก็คือวยนี่ต่ำาหล่องือหล่อใช้แววเลยลุกมาเป็นต้งไส้เหยียดแคือในสองนหลใช้แวเนาะเบื้องอาเรื่องพี่น้องเลยคอยใหญ่เพิ่งก็ให้ฟังอยู่โนนว่าที่ยังแงนพระสุภา ทุกคนคือเบื้งนี่ไหลบ่ฮะได้ไหลเป็นได้เป็นหูใสไปเขาจะถ่ายข้อนหยาดคือไปเบื้องเนี่ยนี่ว่าสีมี่ยังแน่ยเนี่ยเขาสิเขากัอย่าหูกันเพราะว่าเขากับยู่งอ่ะนี่แหละประจำทุกคนแต่ว่าเขาบอได้ขึ้นมาเบิ่งคือนี่ก็สีเป็นหินเศษหินแต่ว่าดถาหังหยดตรงมาเนาะระวังมือเด้อถ้ามาทรวดเน้อคือหินที่เป็นหูเป็นหูอ่ะนี่ตามความเสื่อเพิ่นกะ ที่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นบอกให้ฟังก็ว่าผู้นวนี่นี่เป็นผู้ห้อยมือค้นเนาะตะกี้สมัยตะกี้หินสิเป็นหินอน่อนแต่ว่าหู้มือมือค้นที่เพิ่นเฮ็ดนี่คนแปดกอเพิ่นว่าเน,นี่นี<อ>่เสียวมือจกนี่ก็ห้ามหินเขาไปเลยตามความเสื่อเพิ่นว่านี่งเถิงมียังเป็นแปลกๆวะส่วนมีมีแต่ห้อยมือมีแต่แบบห้อยมือซอือๆบ่ คือข้าวคืนมาคางเนาะข้ากระโคอนุญาตเพียนเดียวเนาะทางนั้นก็เป็นลานหนาหลังจากใส่บาดเดิยวผู้คนกับสีมัธยายร้ายใน่แท่งนี้นี่เป็นถาที่โยดเนาะเดียวเสาสิพาทุกคนลงเลอขออนุญาตเพียนเดียวขึ้นมาอีกคือบริเวณรอบๆขบางถาเนาะ ซึ่งมาเอฟซีข้อหน่องไ้เบี้ยวกับข้อขมาว่าอยากให้เบิึงเบิึงรอบหล่อครางๆนี่คือหลานหลังสั่งในซิมีอยูซีโตซีหูปัดนอที่เพิ่นเห็ดไหวนี่คือหลานหลังนี่แต่ละแจซีแจนี่คือเจ้งสีนอผาถวยเนาะฮาร์ตูว่าผาถวยซีตี้มีซีแจตัวนังสือนี่เป็นตัวเหลาพิ่นปีเพิ่นชางซื้อตัวนี้ปีเพิ่นชางแต่ว่าตะกี้ ตามคืดบ้านี่คือสิตะกี้คือสิเป็นหูปส่างกันตั้งอยู่ขีด่ดินตามเมืองแต่ว่าต่อมาเพิ่นกัมนาเห็ดอันนี้ขึ้นเนาะมาเห็ดแทนให้เพิ่นยืนยื้เทิงมาสันซะก็ที่เพิ่นเขียนไว้กัสิป,ประมาณปีเพิ่นสางหรือว่าซื้อผู้สางประมาณนี้นะคือร,บรอบๆเนาะทุกคนเนาะกัอยู่ลานหลังเนาะเพาก็สิพาทุกคนเขาไปเบื้องผ้าด่วยก้างเนาะเพราะว่าเข,ขาเาข,าขาเลี้ยบทัดน่วยท่ามิฐดเขาคนอนยาดเพิ่นเขาไปเลียบไปท้ายทับให้ ให้ทุกคนเบิงว่าเป็นจังไรมียังเน่แล้วย่างนวยกลางนอะตอนนี้เขา้ายางมาหลานลังเดี๋ยวเขายางมาเขาสิผ้าทุกคนไปเบิงนวยกลางไปว่าโทษไปพาทุกคนไปเบิงนวยกลางวันนี้เนาะว่าสิมียังแน่เป็นจังไรเนี่สันซาไปเบิงน้งกันทุกคนขึ้นหลบหลอบเนาะมีต้นตาลต้นยังหนุนหยาดเข้าไปเนาะดูร้านขอหนุนหยาดเข้าไปเด้อปวดเกือบก่อนเด้อทุกคนเด้ขอขอหนุนหยาดเข้ามาเบิงมาทา้งในนี่ยังแน่ ขออนุญาตมาถ่ายให้ทุกคนเบิง่งสิสีมืดๆแน่เนาะขออนุญาตเลยท่านี้กับสิประมาณเดียวกันเนาะทุกคนเนาะในหน่วยถ่านนี่กันหน่วยนี้เป็น,นหน่วยหน่วยกลางนีเครื่องเทงฝนตก๊บมาใหม่งา,านกวัวเนาะงานยังซึมอยู่เนาะทุกคนเนาะท้องไหนครับกะสีคล้ายๆกันคล้ายๆท้่กันกันบหน่วยที่ยิ้ว่าฮนังยิ้นนี <c oughs> ่กัเป็นคล้ายๆที่กันเท่ากับ บ่ฮู้ว่าหินนี่เป็นแบบนี้บ่หรือบ่หรือว่าแต่เฮาก็บ่ฮู้คักนี่คือกันแต่ว่าเฮาสิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเขาว่าทางในนี่เป็นจังไประมาณนี้เพราะว่านี่ไงนี่สิประมาณนี้ประมาณเดียวกันเนาะโทษเนาะใงซึ่งเฮาบงเฮาก็บ่กล้าบงเฮามาอยู่ในนี่เนาะอนุญาตเพิ่นเข้ามาแล้ว คือบรรยากาศอยู่ทางในนี่มันซูมเย็นดีเนาะทวนเนาะถึ้งที่แบมีแสงแดดี่องลงกันแต่ว่าอากาศนันเย็นแต่ว่าเขาที่เขาออกก็คือเขายางทางนอกเป็นโนะแต่ว่าเขามาเนี่ยขาศนี่สิเย็นเย็นสบายเบิดมือและตามเพป็นว่าตามผู้เฒ่าผู้แก่เพป็นว่าเขามาอยู่ในนี้เนาะซึ่งว่าเขาเขาบเคยเขามาโดนดอกเขามาแต่เขามานุบเขามาบูชาเพป็นเขามาบูชาพระยามเวียนเทียนยาำยังเนาะคือ ่หนวยการือหน่วยที่สองเราตามเขาเอ่ยมาหน่วยที่สองแกสิมีพระองค์แกสิมีพระอยู่รุมนับอีกเนาะนี่ต้นมีถู่ม,มีเทียนที่ประชาชนเขามากราบไหว้เนาะตามความเชื่อถือของพี่น้องที่อยู่เ,กกเขตใกล้เคียงก็มาบูชามากราบไหว้เพิ่นข้างในก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะเขาให้เบิ่งน้ำกันเป็นประมาณนี้นี่ก็คือลานจอมมงทาตัวองนี่นี่ก็คือลานคางเนาะ ซึ่งหินนี่ก็เป็นหินคล้ายๆคือก,กันเบิง่งเบ่งเนื้อหินนี่ก็มีห้อยขีดห้อยยังกับประมาณเดียวกันเนาะทุกคนเนาะอ่ะเรยอห้าสิขออนุญาตออกเลยเรื่อมาเด้อขอบใจเด้่อดูร้านเข้ามาถ่ายทำขอให้หลับดีๆขอบใจเด้อเ้าสิออกถ่ายออกไปเนาะทุกคนเนาะสิประมาณนี้คือเ้าออกมาทั้งนอกเลยทุกคนนี่คือคือมาทุกคนเนาะคือ น้องซ้ายเรวว่าตามบ่ให้ผู้หญิงเข้าไปเนาะก็สิประมาณนี้เพรว่าเพิ่นบ่ให้ผู้หญิงเข้าไปคือป้ายเพิ่นหามไว้ผู้หญิงคลิปน้องซ้ายเววกก็เข้าไปบ่ได้เพราะว่าผู้หญิงเพิ่นหามบ่ให้เข้าไปเด้นี่ก็คือลานนาเนาะทุกคนเนาะคือถาดหน่วย นี่คือหน่วยท่ามิฐที่เอาเข้าไปนะครับตัวนี้คือหน่วยที่2หน่วยกลางเด็กอะหน่วยนั้นเป็นหน่วยที่3ที่ว่าที่ว่าอยุดเนาะทุกคนเนาะที่ก็คือนี่แหละประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะที่ห้าสีเบาให้ให้ทุกคนเบิง่งทางนี้ก็สิคือหินศิลาจะลึกบ่ตามเพิ่นว่าเน้องทวดเนาะที่ที่เฮาเบาตะกี้คือบ่อได้แป้นแบบนี้ตะกี้แงานตะกี้กสิ่หกเพิ่นว่าหกเน,น,นี่อนกบใบที่สอง เออแกน้ําเต็มปลาสิตะกี้ตามผู้เฒ่าเพิ่นว่าเดี๋ยนี้ก็สร้างทั้งหน้าทาดเนาะแล้วก็ทางนั้นอีกเป็นเป่นซโตสร้างนี่สิมีอยู่4 4ทิศหลังจากที่เฮาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งแล้วเนาะว่าทางในหันเป็นจังไรเนาะเฮาก็เบาไปประมาณคร่าวๆเพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้รายละเอียดลึกปานนั้นเนาะเฮาก็เาตาม ที่เฮาได้ยินมาเพราะเฮาก็เป็นลูกหลานอยู่ในบ้านนี้เนาะอันพี่น้องที่ว่าบ่เห็นห้อยอ่าห้อยตีนคน8ย้อนว่าดินมันทับถมเนาะเห็นบ่บ่าสิเห็นดินถมบ่เห็นมีแต่ขี้ดินเพราะว่าเพราะว่าฝนตกกฝนตกแหดินในเป็นขี้งขี้งบ่หรือบ่อีสังประมาณนี้อแม่นีฝุ่นี่กระทมลงมาเพราะว่าฝนก็ตกลงมาทั้งๆเพราะว่าทั้งๆเป็นด้สายไเอา ออยินๆสิบ่ได้ปกเบิดได้ทั้งถึงแม่นบ่แม่นๆเพราะว่าบ่าวทวนเพิ่นว่าว่าเพิ่นเคยเข้าไปบางแหล่งนี้พี่น้องก็เห็นอยู่ห้อยตีนแต่ว่าสิพาพี่น้องเบิ่งตอนนี้ค่ะบ่เห็นพรอินทมตามิ่นเฒ่าคนแก่เว้าก็ว่ามีแต่ว่าเฮานี่สิบ่เคยเห็นเนาะเฮาก็แม่นเคยเข้าไปอยู่แต่เฮาบ่ได้สังเกตคักินะพอนุญาตเพิ่นเข้าไปมื้อนี้ไปไปถ่ายเบิ่งให้ทุกคนเบิ่งเนาะแต่ว่าบ่เห็นซําที่เฮาสิไปเบิ่งั่นก ปูต่ว่าดินท่านทมไหวเนาะเ<อ>พระาะว่าฝนตกอย่างตกนี่เนาะทุกคนเนะาะว่าประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะใช่ที่ว่าอยากเห็นทางในกับเขามาเบิ่งอยู่สองบอลซีได้เพราะว่าอยากเห็นอยูสองนองขัานสิ่ห้ว่าผูา้ชายเขาไปกับท่านใดหาไพ่เขาก็เลยว่าเอ้ยให้บอลซีเพิ่อนทายคลิปเลยซา,าอ่ะก็ได้คลิปน้ำกันแล้วก็ทายให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันเนาะนี่คือเขาอยูทั้งหนาเนาะตอนนี้เนาะนี่คือถาดถาดซ้ำปากนาะทุกคนเนาะไป สีอำลาพาจากพี่น้องไปเลยได้เพราะว่าคลิปนี้กันยาวเติบแล้วเนาะแมนคันว่าสีท้ายยาวกว่านี้กับญาติพี่น้องเบื่ออ่ะแมโจ๋ๆไหวเนาะติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องขอบใจเด้อขอบใจเด้อกดไลค์กดเสีเใาเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กิฟต์ต่อไปเนาะทุกคนเนาะอ่ะมือใหม่ตีส้มได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเพราะว่าหันแหลักับห้องบูทันใดมืออาชีพอ่ะตีส้มกันเขามาเนาะอ่ะตั้งรับคลิปนี้แมนขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อบายสบายดีสบายดี